สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟมบางไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว1 6เพชรครับวันนี้ผมจาสุมเพชรเว็บนี้เลย24สตอนะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook กันเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับล้วก็กดไปแจ้งโอนทูมอนี่วอลลิทเลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเราครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแชร์สหรับการโอนนะครับหลังจากที่เราทําการโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกเบอร์ที่เราใช้โอนเข้าในเบอร์หลักของหน้าเว็บนะครับแล้วก็จํานวนเงินที่เราโอนไปนะครับาราการไปเลย นี่แหละครับก็จะได้เครดิตเป็นเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมีลัคกี้สปินแล้วก็โยกสลอ็อตโยกสล,อล็อตสองอันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกโยกสล็อตอันที่3านะครับกดเข้าไปเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดีย๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับไปครับมาไหมผมอยากได้เพชรอ่ะเอา้าแบบน,นี้ได้ไหมเนี่ยไยได้เฉยเลยกัลลีนาทันห้าร้อยเชล เอาช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิครั้งละ10เรดตเองนะครับครั้งที่สองโอ้ครั้งที่สองไม่ได้เลยไม่ได้เลยครั้งที่สองจะได้ไหมครั้งที่สามจะได้ไหมครั้งที่สามยังไงเฮ้ยพันธะลอยเชลมาครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ผมสุ่มไปห้าครั้งเลยแล้วกันวันนี้ผมเติมมาห้าสิบเพด โอ้ไม่ได้แล้วอลอครั้งที่ห้าดิอีกรอบหนึ่งครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายโอ้ไม่ได้ละผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละกดอ่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลยนี่เลยครับเลขน่าจะเป็นบัตรกาลิน่านะครับทําการเติมเลยละกลันตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของฟรีพานะครับนี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโมเพชรในตัวผมมี7,412เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่5 0เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24โต้ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24โต้นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกลียนแน่นอน,นครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟวางไทยครับนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดทูจิงทั้งตัวนี่คือชุดนี้เลยอาจจะแบบคล้ายๆชุดแต่งงานเนาะหลายๆคนก็ได้จะเคยเห็นผ่านๆมาแล้วแหละเพราะว่าชุดมันมาได้สักพักนึงแล้วนะครับแล้วก็เอาออกไปจากตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลยชุดมิสเตอร์กิมสันนะครับแล้วก็มีชุดอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดแต่งงานแต่แบบคล้ายๆกันเลยนี่เลยสีขาวทั้งตัวเหมือนกันเนาะแต่ผมว่าชุดนี้เหมือนชุดแต่งงานที่สุดแหละดูพวกดอกกุลาบได้แล้วก็นี่ ลูกโบสถ์ไอตาใจโดนนี่โคตรโหดเป็นไงแล้วก็ชื่อผมก็เปลี่ยนเป็นเชอรี่ไอต้าเชอรี่ดีครับกำลังเชอรี่เองจ้าเป็นไงเชอรี่เองเป็นแล้วก็แต้มผมอยู่ที่ห้าพันเก้านะครับห้าหกตอนนี้เนาะก็อยู่ประมาณทอพร้อยแหละเออแล้วก็แคนผมก็นี่เลยเพื่อความเนียนครับผมก็กดเข้าแคนมาเพื่อความเนียนนี่เลยครับเบาหวานโลหิตแคนใครก็ไม่รู้แต่ของแคนแรงแดงเโดเป็นไงแดงแดงอ๋อแดงแดงสีบีสีก็ขึ้นแต่เขาก็ยังเล่นอยู่นะ แคนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับนนก็ออนไลน์ทุกคนเลยนะแล้วผมก็ทําการกดเข้ามาเพื่อความเนียนไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าแบบหลายๆคนก็อาจจะจําได้แนละ้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะเอาไม่ใช่รหัสนี้มาเพราะว่าผมแบบมีคนเริ่มรู้อะไรไงว่าเลเวลผมค่อนข้างที่เยอะผมจะทําการปิดชื่อนะครับคลิปหน้าผมจะทาการปิดชื่อปิดเลเวลพวกทั้งหมดที่ขึ้นอยู่บนตรงนี้นะผมจะให้ดูแค่ชื่อผมนะว่าเป็นชื่อ,อยังไงตอนที่ผมใช้ทาคลิปเนาะเพื่อความเนียนเนาะเวลาผมเข้าไปแบบคนเริ่มจําได้อะไรไงเป็น ID นี้เลเวลค่อนข้างที่เยอะนะครับ แล้วนะครับโอเคแล้ววันนี้นท่าทางที่ผมจะเอาไปก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ช่องซีโฟมันให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go สามคนเฮ้ยสามคนจะที่ไหนมีคนเริ่มเข้ามาแล้วครับว้าวเลเวลเจ็ดสอะ่ Level อะเลเวลต้อง72เลยเหมือนผมไปวิ่งหาคนดูก่อนเนาะอ้าวอะไรกันครับเนี่ยผีผ้าห่มตระกูลผีที่รักโอ้โหที่รักเลยนะ หายไปไหนมาโอ้คิดถึงเหมือนกันที่รักหายไปไหนมาด้วยนะตามหามาตั้งนานไป,าาไปเที่ยวมาเออเปิดมาที่รักเลยนะสบายดีไหมก็ดีผู้ชายเยอะเฮ้ยผู้ชายแย่งกันเฮ้ยแฟนผมอะไรกันครับเนี่ยไม่ต้องรัก แล้วก็ไปนู่นแล้วคนนู้นแฟนผมเจเลยเดี๋ยวเราผมไม่เป็นแฟนเขาตอนไหนเนี่ยรักเหมือนเดิมนะเขาก็รักตัวนะ <Yeah. S 1> <laughs> แย,ย่แต่งเลยไหมแต่ง <Huh? S 1> <laughs> เลยไหมฮะไอแอดผมมาได้โอเครับไปก่อนอ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ยังไงอยากมีบ้างจังเท่าไหร่สองคนเลยก็ได้ <laughs> อะอคนนี้หันมาครับเลยอุ้ย,อ,ยอ,ะอะไรกคำเนี่ยสินสอดเท่าไหร่เฮ้ยสินสอดเท่าไหร่ดีล่ะสักพันห้าไอ้หัวเราะเลยสินสอดมาหน้าไอ้พี่ยังเครื่องเห้เคลนไปเคลอนหรอกไอกัน เศร้าใจได้ทั้งคืนเลยเอให้านียิ้มเจดเลยโอ้ยหลังจากนั้นไม่รู้จักกันโอเคค่ะไปเข้าเอ้ผมโตแล้ว จุ๊บได้นะจุ drafted, ๊บค <Yeah. S 1> ืนจ <asing sprout Likewise offs> ุ๊บคืนจุ๊บจุ๊บที่เอาด้วยไหมเอาพี่เดี๋ยนที่เอได้ไหมป่ะน้าเดินนิยมเลยจอนวิกจอนวิกเดี๋ยวไปยิงหมาทิ้งเลยเฮ้ยเจ๊เย็ดยืมทองหน่อยเออยืมทงแหมเปลี่ยนเรื่องเลยนะพ่อหนุ่มเบาเบาให้หายอะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยว ลบหน่อยคนสวยจะเดินเ้ยดูพี่เขาพิมพ์อะไรมาหัวผมโตและโดนตีหัวไม่ก็น่ารักกันเด้น่ะจะถ่ายรูปอะไรนะอ่าอะไรนะมุจี้ผมอ่านข้อความเขาไม่ทันขึ้นขึ้นแบบปุ๊บแล้วก็หายปั๊บเมาเมาให้หายเงาเลยได้ค่ะนี่เนี้ย เอ้ยเยดีด๋ยวผมมาแก้งคู่นี้ก่อนจริงๆผมเตรียมข้อความไว้เลยไงโอเคลบไหนก็เจเอเจ๊เป็นแย่ <laughs> ดูเขาวิ่งไปดเลยต <laughs> <laughs> ้องเหงาแน่ๆเลย ผมเนี่ยไว้นนึ่งผม่ยต้องเห่าแน่แเลยเลยสุดพิ้วมีดีเฮ็โอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่า oh. ผู้ชายแย่งกันเลยเห็นไหมใช่ใช่อเอ๋ถ้าผมเป็นผู้หญิงดีไรผู้ชายแย่งกันแต่ถ้าผมเป็นผู้ชายผมต้องแย่งกับผู้ชายคนอื่นเออไปดีกาสามคนนักบุญเกมเมอร์ว้าวโอ้โหโคตรเท่พี่โคตรเท่เลยคนแอสผมมาด้วย <Yeah. S 1> ข้างหลังเหรอ ค่าครเฉยวุ้นี่ตะคนแอดผมมาเพราะว่าผมอยู่แคนเบาหวานโลหิตแน่เลยใครอยากเข้าแคนก็เจโดปักธงเข้าแคนไอ้คนก็เข้าแคนเบาหวานโลหิตเบาหวานโลหิตแอดมาเจโด้วยจะเข้าแคนเด้อยโชว์โชว์โชว์กันโชว์ไหนโชว์ไหนเดี๋ยววีเดี๋ยววี นีเดี๋ยวพาไปกินของหวาน <c oughs> เดี๋ยวพ่าไปกินของหวานแทนใครแทนเขาเองอ <c oughs> นี่ไม่ใช่ของเล่น <c oughs> นี่ของอร่อยเอ้ยเอ้ย <c oughs> เป็นไง <c oughs> ได้หมะได้หมดทุกคนออกออกด้วยนะเสื้อหนัง B S อะไรเด้อเฮ้ยผมผมเฮ้ยผมไม่ได้เอาไอ้นี่ปลอมเสียงมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังเขาพูดกันผมผมจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะแบบบอกว่าไม่เสียอะไรโอ้โหอ้โหไอ้หููที่มันโฟลเบอร์เลยที่อย่างแกนคิวเด็กก็พูดเยอะเลยครับที่เปิดไมค์ไม่ได้ ไม่เสียติดใจเลยนะอยู่แค่เราไม่เบาหวานโดเฮ้ยรอลิงดิเออขอัยครับทุกคนประธาได้เกตหนึ่งอ้าฮะบ้าบ้าเลยผมเช่เลยเขาดีว่าเดี๋ยวเขากดออกแคนจริงน่ะเด่ยเฮ้ยเงียบไปเลยอย่าเงียบ ชี่ยังรักบุญอ่ะเขออกไม่ได้ยืนแะไรผมรักแค่เนี้ยอ่าเน้นีแล้ยเขาอยู่แค่ต้องออดีแล้วครับไม่ต้องออกดีแล้วครับไม่ตกรักกิได้หนึ่งห้องนะเฮ้ยเดี๋ยวได้หนึ่งห้องเฮ้ยเขาพาไปแอคกว่าทุกคนมาว่ะได้หนึ่งพันกดเลย ่าคืออะไรอ๋อพี่อ๋อแล้วหน่งเกมหรอเออโอเครู้เรื่องรู้เรื่องนี่หว่าจับแจ๊บปะชื่อเขาเมื่อกี้นี้ใช่อะไรสักอย่างอ่ะจับแจ๊บจริงด้วยนะมาอะฮะโอ้ฟังเพลงดง้วยโคตรเอาพี่เขาไม่โตรเอานี่นีโชว์ของก่อนเลยเจโดเจโด เงินเงียโจ้ของโจ้ของโจ้ของเฮ้ยมีบท F แหละเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มคนคนเริ่มมาดูแหลท่านนี้คนเยอะดีนี่คไหนละกันโคตรตันดีแล้วผมไม่เปิดไหม่เผมต้องหาแอ้ปลอมเสียงก่อนนะตอนนี้ผมจะเปิดไหม่จะได้เนียนๆนะทุกคนว่าไหมใช่ใครอยากให้ผมปลอมเสียงเป็นผู้หญิงก็กดไลค์มาแค่นั้นแหละเออยี้นี่จบเร็ว

เ้เดี๋ยวนะผมไปเดี๋นี้แล้วผมก็อาแล้วก็ลบหน่อยก็เสียจะเดินไม่ได้ว่ะทุกคนเอ้แต่เขาเยี่ยมเลยสองคนนี้เขาอาจจะไม่เล่นกับผมแล้วิ่งเลยวิ่งเลย,เลยอะไรครับเนี่ยโ,โอ้วีทีวีว้าวอินเแกนดังไม่เล่นเลยอุ้ยคนเยอะเนี่ยห้องนี้ อุ้ยพี่เขาฟังเพลงเนี่ยโคตรเอาลิเกซิตถูกใจสิ่งนี้ลิลิเกซิตถูกใจสิ่งนี้เฮ้ยบอกเขากันเดี๋ยวไปหาคนเข้าแทนก่อนนะเฮ้ยเฉยเขาย้ายผมเอาปากให้ผมหน่อยโอเคเดี๋ยวผมไปห้องเตีเยงเฮ้ยเดี๋ยวผมไปห้องอื่นก่อนนะครับโอเคไปทุกคน พี่เขาก็น่าจะรู้แล้วผมบอกพี่แล้วแต่ผมยังไม่บอกเลว่าผมเป็นใครบอกหวานโลหิตเป็นเนี่ย้ยแขนได้นั่นเนี่ยแขนใครไม่รู้ผมกดเข้ามา,มาหัามวโหดหมวกหกคนใช่เธอคนในฟันหรือเปล่าอุ้ย <c oughs> สักทองสองคนเลยว้าว <Wow. S 1> สักทองสองคนเลยเหรอจ้าสิบงมคนทำไปเล่นไปห้องนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยใจน่านจริงๆ <Yeah. S 1> สวัสดีครับ <c oughs> ชื่อนี่แบบเป็นมิดมากแบบเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีค่ะไปไกลๆ <c oughs> เคยเห็นแล้วห <c oughs> <c oughs> ลบหน่อยคนเสยเจเดนฝักตรงอันเลยไหมทุกคนจำทำคลิป จำทำจำทำคลิป<ะ>อ๋อเขาอาจจะจำข้อความนี้มาทำคลิปหรือว่าจะทำคลิป <c oughs> ผมงงวะที่เขาพิมพ์มางงจังว่าที่เขาว่าเอาอาจจะมาทำคลิปก็ได้นะอะไรนะแล้วกันอะไรนะ <c oughs> ใจถือมันอ๋อพี่เขาจะทำคลิปลาวทีเขาอาจจะทำคลิปก็ได้นะ <c oughs> ทุกคนห้องนี้จัดเลยแล้วกัน แล้วก็พี่์ลบนมยคนสวยเจเดนนี่นี่นี่เดี๋ยวแจ้งเขากันเฮ้ยไปเดินอย่างเงี้ยแล้วก็หลบนมยคนสวยเจเดนพี่ขาชอบนะครับโอ้ยบอกแล้วแอนเจลยโคตรเกย์โคตรเกย์ได้วะ สอบคู่นี้ครับไปเดินที่อื่นคนสวยเอ้ยวันนี้พูดดีเอาไปหนึ่งหัวใจวิ่งหนีผมเลยว่ะโอ้ผมเดินเมือนผมเดินบอกเอฟมือน่นายเศร้าใจเศร้าใจนี่คู่ผมนี่เลยแฟนเขาไปจัดงานไปจัดงาน เ้ยบอกพี่กันสองคนเลยไหมเมียอ่ะสองคน <c oughs> อแอบดูอยู่แล้วนะใจเย็นผมโสด <c oughs> อ๋อน,นิกว่าแฟนกันเอ้ยเราก็ถามเขาว่าเป็นของเรา <c oughs> เฮ้ยได้ปะผมนี่ล้านจังทุกคนสมแล้วนี่ใจยเย็นนะครับสมแล้วที่เข้าพีพ่พี่เขาพี่บอกพี่คนนั้นเฮ้ยถามคนนีน้โอ้เข้าได้นหนีผมแฟนเขาแน่เลยฆ่าจังกนผมก็ได้เฮ้ยเขาวิ่งมาหาผมแล้วคนนี้มาไงคะได้ปะปักธงกันเซอร์วิสเซอร์วิสเฮ้ยเซอร์วิเสเลยแล้วกันนี่เฮ้ยเฮ้ยใจยเย็นรอ ลนาโอ้สุดรอผมดูดิเขาเขาว่าผมสมแล้วที่เขาว่าเป็นผมเขาว่า ขำๆมขามขำๆนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนะครับอย่าลืมด like, กดไลค์กดสมัครให้ช่องทีโวมันไทยกันได้นะครับสำหรับผู้หญิงคนไหนหรือว่าน้องๆผู้หญิงคนไหนที่ขอกันเข้ามาผมก็จัดให้เรียบร้อยนะคลิปนี้อาจจะแบบแซบ่บๆเลยนะแบบผู้หญิงแซ่บๆเข้าหาผู้ชายเองอะไรเงี้ยเออผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าคิดมากเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทีโว่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน bye bye, บ๊ายบายจุ๊บๆใจผมทำอะไร<ๆ>ก็อย่าลืมคอ<ๆ>มเมนต์ไว้ล่ะเพื<ๆ>่<ๆ> อันนี้คือพี่เขาทักผมมาทําเพจไหมอ่ะพี่อ่ะขอเพจได้สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่เออขอเพจหนูละครขอเพจหนูละครับโไม่มีเพจเลยดิหนูมีแต่ใจให้พี่อ่ะโอเคพี่จะพูดไปแล้วแล้วพี่จะมาอยู่เบาหวานโลหิตกับหนูไหมคะเนี่ยโโอ้หพี่ทำเพจเหรอไม่ทำอยากรู้ว่าขอเพจหนูไม่ทำหนูพี่จะพูดถึงหมู หนูไม่ทําหนูไม่ทําจริงๆหนูก็ไปเห็นที่มีปลาทองหนูก็เลยชวนมาอยู่แคนบาวานโลหิตด้วยกันไงโออะไรของพี่นี้วิปปิ้นหูบ <c oughs> เบาดูตรงไม่ใช่ปั้นนะดูไม่ยอมยอมกันอ้าพี่พี่รู้จักผมไหมเนี่ยรู้จัก <c oughs> ใครผมใคร <c oughs> ไม่รู้อ่ะ <c oughs> รู้จักแต่ <c oughs> รู้จัก เยี่ยมครับพี่เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมย้ออนเื่ได้พี่อย่าคายให้ผมฟังดิใจคอไม่ดีนะแล้วผมน่ารักไหมใจรักผมน่ารักไหม,ไมรู้จัก,นนกนนคนนี้นกนู้จักใครอ่ะหนูไงพี่จำไม่ได้หรอคะจำไม่ได้หรอหคนไหนอ่ะหนูเนี่ยเชอรี่อะค่ะลา หนูเจอที่นี่ค่ะใช่ค่ะรู้จักรู้จักแต่ตีโฟอ่ะเฮ้ยตีโฟเฮ้ยโอเคโคตรผันหยอกหยอกครับพี่หยอกครับพี่เออผมไปเจอพี่เขาในโซนไงโอเคพี่รู้ว่าพี่รู้อยู่ตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วอ่ะพี่รู้ไหมตั้งแต่ทีแรกอะไรตีโฟอ่ะไม่ใช่ เที่ยงไกลไม่เหลืออันนีจำเสียงได้เอาโอเคสี่โมก็ได้ทั้งอันแล้วเราพี่จับแจบนี่พี่ตีโมก็ได้ได้พี่จับแจบนี่พี่รู้ตั้งแต่ทีแรกหรือว่าพี่พี่ไม่รู้เขาเนี่ยอะไรไม่รู้ใครว่าสี่เนี่ยเนี่ยน่าเราอ่ะไอ้ไอ้พี่พี่พี่ส่งเตที่มาในในแจ้งหรือเปล่าครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่โอเคครับผมก็เฉลยพี่เขาเป็นที่ร้อยนะเดี๋ยวพี่เขาไปกดออกแค่นี้โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า เพิ่มหน่อยนิดนึง่งเ,เพื่อความสนุกของทุกคน